สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปเมื่อจุกุทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเงิน Channel ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็จะมากินเกงหน่อไม้นะคะอันนี้ก็แหนงหน่อไม้อ่ะ ผักเกล้มก็จะมีผักบุ้งอะค่ะ ส่วนอันนี้ก็ ที่บ้านน้องเงินก็จะเรียกว่า ผักกาดใบเลื่อยเนาะ หมาก็มาเฝ้า ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมติดตามรับชมรับฟังคลิปน้องเงินเป็นประจำด้วยนะคะ ถ้าน้องเงินกินอ่าไม่สุภาพหรือว่ากินผิดพลาดประการใดก็ กราบขอโทษขออภัยนำนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะน้องเงินก็มากินแกงหน่อไม้นะคะ ทุกคนก็คือลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ถูกใจก็กด ติดตามด้วยนะคะแต่สำหรับคลิปนี้น้องเงินก็ชิขอตัวลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็ ติดตามน้องเงินไว้เยอะๆเนาะว่าคลิปต่อไปจะมีเมนูอะไรนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ